ด่านออบบี้เวอร์ชันไมน์คราฟนะคะทุกคนก่อนแรกเราต้องขึ้นรถไฟก่อน สนุกจังเลย อันตรงนั้นของออบบี้ มีว่ายหมาจิ้งจอกด้วย วู้ วู้ เร็วจังเลย ยุช เก็บของก่อน กดไม่ได้ช่วยด้วย ฮึบ จากตอนนี้เราเล่นเก่งขึ้นนะหลังจากออบบี้ที่ซ้อมไปเมื่อวาน เฮ้ยทำจะผ่านกระจกง่ายมาก ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยพลาดแน่เลยเขาบอกว่าถ้าเราขออนุญาตไปมาแล้วทุกคนเราก็จะกระโดดลงไปเลย เฮ้ย ฟึบเฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว ค่อยๆเดินเราต้องเขาบอกว่าจุดนี้ต้องย่อต้องย่อใช่ไหม ค่อยๆเดิน ฟืบ เขาบอกว่าห้ามไปโดนจุดนั้นถ้าไม่งั้นเราจะตาย ตรงนี้เขาบอกให้วิ่งใช่ไหมลัน อีเดินช้าเป็นเต่าเลย เฮ้ยย้อย เขาบอกว่าตรงนี้โดนได้โดนได้เลย ฮึบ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 ฮะนั่นอะไรอ่ะขอตบขอแป๊บนึงเฮ้ยกดผิดนะทุกคนขอโทษด้วยนะ โอ้ แล้วนี่ก็สไลด์เฮ้ย เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะเขาให้เราจะต้องเปิดเฮ้ยมีของอยู่ จะต้องยิงให้โดนลูกธนูอย่าเพิ่งสิ เขาบอกให้เราเดินลงไปก่อน โอเค เฮ้ย อย่า อืมตรงนั้นใช่ไหมที่เราจะต้องกระโดดลงไป อืม ไม่เห็นโดดเลยอ่ะ สงสัยคงจะเราทำผิดแล้วแหละ ถ้าเราทำผิดทุกคนช่วยบอกมันด้วยนะ เพราะว่าเราอาจจะทำผิดได้ทุกเมื่อเลย เขาบอกว่าให้ระวังที่เราจะต้อง เราจะใช้ที่ไหนล่ะ เทียนทีนี้ไว้ทำไมอ่ะ ว้าวมันสนุกจังเลยดีๆนะเพรียบ แถมด่านข้างบนยังเลยยังไม่พังเลย ใส่แล้วก็ต้องสร้างกลไกใหม่ เฮ้ยได้แอปเปิลฟรีเลยว่ะอย่างนี้ อืมแอปเปิลฟรี ฉันว่าฉันจะสร้างบ้านใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านใหม่จะเอาของทิ้ง เราต้องการไม้ที่สวยงาม และเป็นไม้ที่สวย เราจะต้องเอาใช้ไม้โบ๊กนะอันไหนนะ ไม้ไหนใช้ไม้ไหนสวยดีอะทุกคนไม้ในนรกป่ะ เขาบอกว่าใช้ไม้ในนรกก็สวย ไปดีกว่า ขยับ
ก็จะไปเข้าห้องนอน
ฮะ
บ้านจะเข้าห้องนอน
ห้องไหน ห้องไหน เอาลืมเอาตุ๊กตาออกมา อย่าไม่มีนอนเกาะ ปิดให้หน่อย นอนห้องนี้นะ ไปนอนห้องแม่
จะปิดปิดไง
ปิดยังไงอะ ปิดไม่เป็น ฮะปิดได้ไงวะ เอาเจ้ากาไปด้วย เอา เปิดไปงั้นแหละถูกละ กา ไอ้กา ไอ้กานี่ก็นอนอยู่ที่เดิมเลย ไป เร็ว นก เขาจะไปนอนในห้องกันหมดแล้วน่ะ ฮึบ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 พายก้าเข้าห้องนอน อ่ะบ้านเข้าไปนอนซะ รถยกหน่อย
ปิดไอ้นี่
ฮะอะไร หน้าต่าง เอ้ยหรือผ้าม่านไม่รู้ ผม
ปิดที่ใส่ให้ อ๋อ
อ๋อ อ่ะ หิวข้าวมากกว่าไอ้คนเนี้ย เดินมา